สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องกำไลนำโชค ครั้งหนึ่ง มีพ่อม่ายลูกติด ชื่อนายกอบ นายกอบนั้นมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อแสงจันทร์ แสงจันทร์อายุได้2 ขวบ แม่ของนางก็ตายจากไปทำให้นายกอบจะต้องเลี้ยงดูลูกสาวอยู่เพียงลำพัง จนแสงจันทร์ลูกสาวอายุได้12 ขวบ นายกอบผู้เป็นพ่อก็ได้มารู้จักกับหญิงรุ่นที่ยังไม่เคยแต่งงานมาก่อน จากการแนะนำของเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น แรกๆนายกอบก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่าตนเองนั้นมีฐานะยากจน กลัวจะเลี้ยงดูผู้หญิงรุ่นนั้นไม่ดีพอ แต่พอนายกอบได้พบสบตากับหญิงรุ่นที่ชื่อไหคำสาวรุ่นนั้นก็ทำให้นายกอบเกิดความหลงไหลในความสวยทำให้เกิดความลุ่มหลงในความสวยของนางไหคำและนางไหคำเองก็ชอบพอกับนายกอบด้วยเช่นกัน เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว ทั้งสองคนทั้งนายกอบและนางไหคำจึงได้คบหาดูใจกัน จนผูกสมัครรักใคร่นายกอบจึงได้ไปสู่ขอนางไหคำหญิงสาวรุ่นจากยายของนาง และหลังจากแต่งงานกันแบบเรียบง่าย นางไหคำก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของนายกอบที่ท้ายบ้าน พออยู่กันได้ไม่นาน ยายของนางไหคำก็เสียชีวิตจากไปด้วยโรคชราทำให้นางเสียใจมาก และในปีต่อมานางไหคำก็ได้ตั้งท้อง และได้คลอดลูกสาว นายกอบจึงได้มีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนทำให้แสงจันทร์ขาดความรักความอบอุ่นจากผู้เป็นพ่อขึ้นมาในทันที แต่ว่าแสงจันทร์ก็รักน้องต่างมารดามาก นางไหคำจึงได้ตั้งชื่อให้ลูกสาวของตนว่าดวงแก้ว แสงจันทร์พี่สาวรักน้องสาวมากทำทุกอย่างให้กับดวงแก้ว น้องสาวต่างมารดา แต่ดวงแก้วน้องสาววันๆไม่เคยช่วยทำอะไรเลย ได้แต่แต่งตัวสวยๆ และออกไปเดินเที่ยวเล่นในตลาด และนำเงินไปซื้อน้ำหอมมาพรมตัว ให้หอมและซื้อผ้าซิ่น ผ้าไหมกลับมาด้วยทุกครั้ง ทั้งที่มันเป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองเงินมาก แต่น้องสาวก็ขอเงินกับแสงจันทร์พี่สาว ด้วยความรัก พี่สาวเองก็ไม่อยากขัดใจน้อง จึงได้ให้เงินที่หามาได้ทั้งหมด เวลาน้องสาวอยากได้นู่นอยากได้นี่ นางไหคำก็ไม่เคยขัดลูกสาว ต่างจากแสงจันทร์ที่ในแต่ละวันนั้น นางจะต้องไปรับจ้างหาบน้ำและเข้าไปหาของป่า นำสมุนไพรนั้นเอามาขายที่ตลาด แสงจันทร์จะไปเก็บมะตูม นำมาฝานเป็นแว่นๆแล้วก็ตากแห้ง มัดใส่ห่อนำมาวางขายที่ตลาด ส่วนนายกอบ ผู้เป็นพ่อก็จะออกไปทำไร่ไถนาตามภาษา แล้วก็ปลูกผักประเภทหัวหอมกระเทียม พอได้ก็นำมาตากแห้ง พอได้มีเงินมาใช้จ่ายในครัวเรือน นางไหคำแม่เลี้ยงกับดวงแก้วน้องสาวนั้นวันๆไม่ช่วยทำอะไรเลย มิหนำซ้ำ ยังรอขอเงินจากแสงจันทร์พี่สาวอยู่เป็นประจำกลับมาแสงจันทร์ก็จะต้องทำอาหารให้กินอีกกินแล้วก็ทิ้งถ้วยชามเอาไว้กองโต สำหรับแสงจันทร์นั้นเธอไม่เคยพร่ำบ่นเลยสักครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่แสงจันทร์หาบน้ำ จากบ่อมาใส่ตุ่มแล้วนั้น นางก็เห็นน้องสาวนั่งเล่นและใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินตัว แสงจันทร์อดที่จะตักเตือนน้องไม่ได้ เพราะความเป็นห่วงและหวังดีกับน้องกลัวว่าน้องนั้นจะเสียนิสัยไปในภายภาคหน้า แสงจันทร์จึงได้ตัดสินใจบอกกับดวงแก้วน้องสาวไปว่า ดวงแก้วจ๊ะ น้องสาวสุดที่รักของพี่ เจ้าจะต้องช่วยเหลือพ่อแม่ วันๆนั้น เจ้าได้แต่นั่งกินนอนกินอยู่แบบนี้ ถ้าวันข้างหน้าเจ้ามีครอบครัวออกเรือนไปแล้วเจ้าจะทำอะไรไม่เป็นเลย ดวงแก้ว เมื่อได้ฟังพี่สาวพูดดังนั้นก็หูทวนลมลุกเดินหนีจากไปและเถียงสวนกลับมาว่า พี่ไม่ต้องมาสอนข้าดอก สวยๆอย่างข้านั้นหาผู้ชายรวยๆได้ไม่ยาก พี่ดูตัวพี่เถิดวันๆเข้าป่าทำงานงกๆไม่มีเวลาดูแลเนื้อดูแลตัวเองชายไหนเล่าจะมาเหลียวแล ว่าแล้วดอกแก้วน้องสาวก็ลุกไปผัดหน้าแต่งตัวสวยๆเดินออกจากบ้านไป ปล่อยให้แสงจันทร์นั้นยืนพูดอยู่คนเดียว แสงจันทร์เองก็หมดคำที่จะพูดนางจึงได้เข้าครัวจัดเตรียมอาหารให้กับพ่อและแม่เลี้ยงแล้วหาบน้ำมาใส่ตุ่มจนเต็มจากนั้นแสงจันทร์จึงได้ห่อข้าวด้วยใบตองกล้วยข้างในนั้นมีข้าวปั้นกับปลาแห้ง พร้อมกับน้ำที่ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ปิดจุกด้วยใบตองแห้งอย่างแน่น นางจึงได้เข้าป่าไปเพื่อหาของป่า และขุดสมุนไพรเพื่อนำมาขายที่ตลาดดังเช่นทุกวัน วันนี้แสงจันทร์ได้สมุนไพรมาหลายชนิดนางแยกสมุนไพรแล้วจึงได้จัดเป็นมัดๆก่อนจะมานั่งวางขายที่ตลาด นั่งอยู่ได้สักพักก็มีสองผัวเมียเดินเข้ามาถามว่า แม่หนู แถวนี้พอจะมีข้าวกับน้ำ ให้พวกฉันสองผัวเมียได้กินบ้างไหม แสงจันทร์ที่กำลังมัดสมุนไพรจึงได้เงยหน้าขึ้นมองสองผัวเมียคู่นั้น ทั้งสองผัวเมียท่าทางหิวโซ หน้าตามอมแมมมองดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยใช่คนแถวนี้ แสงจันทร์จึงได้ยื่นข้าวปลาแห้งที่ห่อด้วยใบตองกล้วย กับน้ำในกระบอกไม้ไผ่นั้นให้กับสองผัวเมียไป พี่ทั้งสองเอาข้าวกับน้ำนี่ไปกินกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้ฉันก็มีกับข้าวแค่นี้ละจ้ะ ฝ่ายเมียจึงได้รับห่อข้าวนั้นกับกระบอกน้ำนั้นมาก่อนจะยื่นกำไล ซึ่งเป็นกำไลทองคำ ที่ล้อมด้วย สีเขียวมรกต ซึ่งเป็นเม็ดมรกตส่องแสงวับวาว ทำให้แสงจันทร์นั้น รับเอามา แสงจันทร์พอรับมาแล้ว จึงรู้ว่า กำไลนี้มีมูลค่ามาก นางจึงบอกกับสองผัวเมียไปว่า พี่จ๊ะ ฉันรับไม่ได้หรอกจ้ะมันมีค่ามากเกินไป แสงจันทร์กำลังจะยื่นกำไลให้กับสองผัวเมียแต่สองผัวเมียก็เดินหายไปเสียก่อน แสงจันทร์ลุกขึ้นจะเดินตามไปแต่เป็นจังหวะที่มีลูกค้า เข้ามาซื้อสมุนไพรในร้านพอดี แสงจันทร์จึงได้เก็บกำไลนั้นเอาไว้กะว่าจะนำไปคืนให้กับสองผัวเมีย หลังจากวันนั้นพอตกเย็นแสงจันทร์ก็ได้กลับมาที่บ้านหลังจากหุงหาอาหาร และทำงานบ้านเสร็จแล้ว แสงจันทร์ก็ได้เข้านอนและในค่ำคืนนั้นหลังจากที่นางนั้นหลับไป แสงจันทร์นางก็ได้ฝันเห็นชายชรา ชายชราที่อยู่บ้านหลังใหญ่เป็นบ้านเรือนไทยและมีเหล่าข้าทาสบริวารและลูกหลานรายล้อมกันอย่างเนืองแน่น ในฝันนั้นชายชรามีหน้าตาที่น่าเกรงขามมาก คล้ายๆเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งสูง ชายชรากับยิ้มให้กับนาง แสงจันทร์ยกมือไหว้ชายชราผู้นั้นอย่างนอบน้อม ก่อนที่จะได้ยินเสียงไก่ขันดังจ้าขึ้นซะก่อน นางจึงได้ตื่นขึ้นและได้ลุกเตรียมตัว หาบสมุนไพรที่เหลือจากเมื่อวานนั้นเข้าไปขายในตลาด หลังจากที่แสงจันทร์มาถึงตลาดพอนางวางสมุนไพรลงได้ไม่นานก็มีคนแห่มาอุดหนุนและซื้อสมุนไพรของแสงจันทร์นั้นกันอย่างเนืองแน่นทำให้วันนี้ สมุนไพรของแสงจันทร์ขายหมดไวกว่าทุกวันแสงจันทร์ดีใจมากกลับมาพร้อมกับเงินจำนวนมากมายจากการขายสมุนไพรทำให้พ่อกับแม่เลี้ยงดีใจมาก แสงจันทร์จึงได้เล่าเรื่องกำไลทองคำ ให้พ่อนั้นได้ฟังบังเอิญแม่เลี้ยงกับน้องสาวผ่านมาได้ยินเข้าพอดี จึงเกิดความอยากได้ พอได้เห็นน้องสาวก็อยากจะครอบครองกำไลนั้นเอาไว้เอง แสงจันทร์ห้ามยังไงน้องสาวก็ไม่ยอมฟัง นางไหคำแม่เลี้ยงก็เข้าข้างดวงแก้วลูกสาวของตน ดวงแก้วพอได้กำไลทองคำไป นางก็เอาไปใส่อวดเพื่อนๆ และในกลางดึกคืนนั้น ดวงแก้วที่ใส่กำไลเอาไว้ นางจึงได้ฝันว่ามีชายชรามายืนชี้หน้าด่าหาว่าไปขโมยของของคนอื่น จึงให้นางนั้นรีบนำกำไลทองไปคืนให้กับเจ้าของ นางสะดุ้งเฮือกกลางดึก นางกลัวมากจึงวิ่งมาหานางไหคำ นางไหคำจึงต่อว่าแสงจันทร์และได้โยนกำไลทองคำนั้นใส่แสงจันทร์ หาว่าแสงจันทร์นั้น นำเรื่องไม่ดีนำทุกข์เข้ามาบ้าน เช้าวันต่อมา แสงจันทร์จึงไม่ได้เข้าไปในป่า นางตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปตามหาเจ้าของกำไลทองคำ หวังจะเอากำไลทองคำนี้คืนให้กับเจ้าของ แสงจันทร์ได้มาถามร้านช่างทำทอง ที่เป็นร้านเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในย่านนี้ จึงได้ความว่ากำไลทองคำอันนี้เป็นของเจ้าเมือง เพราะช่างทำทองนั้นเป็นคนทำเอง ท่านเจ้าเมืองสั่งทำให้กับภรรยา ในวันแต่งงานของท่าน เมื่อได้ความดังนั้นแล้ว แสงจันทร์จึงได้รีบไปตามหาบ้านของท่านเจ้าเมือง ตามที่อยู่ที่ช่างทองนั้นบอกให้ และแสงจันทร์ก็ได้มาถึงบ้านของท่านเจ้าเมืองในช่วงบ่ายของวันนั้น ท่านเจ้าเมืองเมื่อได้เห็นกำไลก็ดีใจมากจึงได้เล่าให้ฟังว่าภรรยาของท่านนั้นได้ทำหล่นหายเมื่อครั้งที่ไปถือศีลในวัด และพ่อตาของท่านก็ได้มอบบ้านเรือนไทยหลังนี้ให้เป็นของขวัญในวันแต่งงาน และตอนนั้นทั้งพ่อตาและภรรยารักบ้านหลังนี้และรักกำไลทองนี้มาก แต่ในตอนนี้พ่อตาและภรรยาของท่านนั้นได้เสียชีวิตและจากไปหมดแล้ว เหลือเพียงท่านกับลูกชายคนเดียว เมื่อเสร็จธุระแล้ว แสงจันทร์จึงได้ขอตัวกลับบ้าน โดยไม่รับของตอบแทน ถึงแม้ว่าท่านเจ้าเมืองตั้งใจจะมอบของรางวัลให้กับแสงจันทร์ แต่แสงจันทร์ก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเป็นดังนั้นท่านเจ้าเมืองจึงสั่งให้ลูกชายไปส่งแสงจันทร์ เพราะเวลานี้ก็เป็นเวลาที่จะใกล้มืดพอดี แสงจันทร์กับลูกชายของท่านเจ้าเมือง จึงได้ทำความรู้จักกัน และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกชายของท่านเจ้าเมืองก็เกิดตกหลุมรักแสงจันทร์ จึงได้ไปซื้อสมุนไพรของแสงจันทร์ที่ตลาดในทุกๆวัน จึงทำให้ทั้งสอง เกิดความผูกพันและผูกสมัครรักใคร่และได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนในที่สุดทั้งแสงจันทร์และลูกชายของท่านเจ้าเมือง ก็รักกัน และท่านเจ้าเมืองก็เห็นดีด้วยกับทั้งสอง เพราะท่านเจ้าเมืองเองก็เอ็นดูแสงจันทร์อยู่ไม่น้อย ดังนั้นท่านเจ้าเมือง จึงได้ให้คนไปจัดเตรียมและได้ไปสู่ขอ แสงจันทร์กับนายกอบ พ่อของแสงจันทร์ และเมื่อได้ความดังนั้น ทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมและทั้งสองรักกัน งานแต่งงานจึงได้จัดขึ้นอย่างใหญ่โตทำให้นายกอบพ่อของแสงจันทร์มีเงินทองมากมาย และไม่ต้องลำบากเหมือนครั้งก่อน ส่วนน้องสาวต่างแม่ ก็กลายเป็นสาวแก่หน้าตาเหี่ยวย่น เพราะว่านางนั้นใช้เครื่องสำอางเยอะทำให้อับอายผู้คนจะต้องหลบซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่กล้าออกไปไหน และหลังจากแต่งงานแล้วแสงจันทร์ก็ได้เป็นคุณหญิงของท่านเจ้าเมืองคนใหม่ และเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในครอบครัวทำให้ชีวิตของแสงจันทร์นั้นมีความสุขมาก